กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียนรอบชิงชนะเลิศ สนับสนุนโดยกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแฟมิลี่
กลับมาดูคนสุดท้ายของกาญจนบุรีนะครับ
ครับ อืมน้องแอ
น้องแอร์บอกว่าน้องแอร์เตรียมตัวมานานแล้วเนี่ย
อ่า
ตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นนิดหน่อยนะฮะ
แต่ก่อนจะร้องนะครับคุยกับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองกาญจนบุรีคุณณัฐรินีสินทรัพย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านแรกเราไปซ่อมแซมบ้านผู้ป่วยยากไร้เอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ป่วยบ้านผู้ยากไร้
ค่ะ
อืม
ร้านที่สองไปทำอะไรครับ
ก็จะไปมอบให้กับเอ่อโรงเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษเด็กออทิสติกค่ะ
ครับ
อ๋อ
นะคะ
แล้วก็ซ่อมแซมบ้านที่เหลือด้วย
ยังอะค่ะยังต้องซ่อมที่เหลือด้วยอะค่ะ
ครับ
ยังมีอีกเยอะไหมฮะบ้านที่มันพังนะฮะ
ก็ก็ยังพอมีอยู่อะค่ะที่ยังต้องซ่อมแซมอยู่อะค่ะ
ครับ
นะฮะ
ก็เราก็ขออีกหนึ่งร้านนะคะเพิ่ม
ครับ
นะ
ค่ะ
ครับ
ยินดีครับ
พี่
ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดี
โอเคนะพี่ยินดีนะ
ยินดีครับพี่ต้องถามฝั่งนี้ก่อนนะฮะ
อีกร้านหนึ่ง <laughs> อ้าวน้องแอ้เตรียมเพลงอะไรมาคะ
จ้ะ วันนี้เตรียมนักร้องบ้านนอกจ้ะ
นักร้องบ้านนอกเพลงประกวดเหมือนกัน
นักร้องบ้านนอกนี่ อันนี้ระดับว่ายอดฮิตสมัยก่อนเลย
ใช่
นะ
พุ่มพวงดวงจันทร์นะ
อ่า
ฟังกันแต่ไม่มีคนเอามาร้องในรายการเรา
นานแล้ว
นานละนานละ
นานแล้วเหมือนกันนะฮะ
พร้อมนะคะ
หนู
จ้ะ
โอเค
ประชาสัมพันธ์เยอะไหมได้ไปรถแห่เหออะไรยังไงไหม
เดินตั้งแต่ตีสี่ตีตื่นตีห้า
ตื่นตื่นตีห้า
ค่ะแล้วก็
เราไปเดินตีสี่ได้ไงตื่นตีห้า
ตื่นตีห้าไป
ตื่น ตื่นตีห้าเดิน
เออตื่นตีห้าแต่ไม่เดินตีสี่เดินตั้งแต่ตีห้าจนถึงตีสี่อีกวันหนึ่ง
เดินตลาดสดตอนเช้าอย่างเงี้ย
เดินตลาดสดตอนเช้าไงเออ
โอเค
ยันมืดเลย
ยันมืดเลยเห็นไหมล่ะยันมืด
เนอน่ารัก พิมพ์สองนะครับจะเป็นคะแนนของกาญจนบุรีส่งมาที่ สี่ เจ็ด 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 หก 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 หลังเธอร้องเสร็จเดี๋ยวโชว์พิเศษแล้วจะปิดโหวตแล้วนะครับ
พบเลยนะฮะนักร้องบ้านนอกจากน้องแอร์กาญจนบุรีครับเชิ
อ่ะ ใช่
ญ
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังผ่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็จะทนก้ม นา ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่ลางกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง
โอเค
โอ
ไปไปพวกเราไปพัก
้ ฮะ <laughs>
โอ้ยน้องนี่ตัวเล็กๆนะสะกดคนทั้งห้องส่งเลยนะฮะ
โอ้ย พลังดีเหลือเกิน ฮะ
ใช้ได้เลยเดียวนักร้องบ้านนอกนะจากน้อง
ดึกดึกหายง่วงกันเลยทีเดียวเพลงเพราะครับ
เอ อมาคุณสมจิต
ครับก็จริงแล้วไม่มีอะไรคอมเมนต์มากจริงเพราะรอบชิงเนี่ยต้องยอมรับว่าถึงใครจะแพ้ใครจะชนะผมเชื่อว่าน้องทั้งสองคนทำดีที่สุดแล้วก็ร้องดีทั้งคู่เลยวันนี้นะครับ
ฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ ฮะ อืม
แต่เพลงนี้เป็นเพลงนักร้องบ้านนอกของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยพอน้องเอามาร้องรู้สึกว่ามองเห็นภาพจริงๆเหมือนกับคุณพุ่มพวงร้อง
อืม ครับ
แต่ด้วยสำเนียงร้องเนี่ยเอาเป็นของตัวเองร้องแล้วก็ได้อารมณ์ของน้องตัวเอง
อืม
ของน้องแอ้น้องแอ้ก็ถ่ายทอดมาอย่างได้ดีนะครับวันนี้ถือว่าถ่ายทอดได้ดีเพราะฉะนั้นอยากจะบอกเลยนะครับว่าทั้งสองจังหวัดวันนี้ใครจะได้เงินล้านหรือไม่ได้ผมเชื่อว่าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเลยครับ
ฮะ ครับขอบคุณครับ พี่แอดครับเชิญ
วันนี้ชื่นชมทั้งสองจังหวัดนะครับคนสุดท้ายนี่ถือว่าถูกคู่
ครับ ฮะ
สมกับเป็นคู่ชิงเงินล้านนะครับล้านที่สอง
อืม
ครับ
ครับ
นะครับน้องแอนตัวเล็กนะครับเมื่อเทียบกับรูปร่างแต่ว่าเสียงเนี่ยมีพลังดีเหลือเกินนะครับ
อืม
วันนี้ก็ร้องได้ดี มาตรฐานก็ไม่ถือว่าตกเท่าไหร่
ครับ
นะครับแต่ว่าภาพรวมทั้งสองจังหวัดนะครับทั้งสองคนน้องแอนน้องอันผมบอกว่าดูดีมีระดับพร้อมที่จะเป็นมืออาชีพในอนาคต
นะพี่
ในส่วนตัวถ้าให้ผมตัดสินคนเดียว
ครับ
ผมให้ทีมละห้าแสน
โอ้โห แบ่งกันคนละห้าแสน
ครับแล้วแต่นะแล้วแต่แอดเป็นกลางแอดเป็นกลาง
พี่ก็ตัด ก็ให้เขาตัดสินก็ได้นี่คะ
ไม่เป็นไรใช่
เดี๋ยวพี่พี่แอดคงไม่เอากระเป๋าตังค์ออกมานะ
เขามีอยู่แล้วเอเอสเขาพร้อมให้
คงไม่เอากระเป๋าตังค์ออกมาอีกแล้วนะพี่แอดนะ
ฮะ
ไม่มีค่ะ ไม่
ไม่มี
เชิญฮะ
พกอะไรมาเลย คืออย่างนี้ค่ะเพลงนี้ที่พี่กี้บอกว่าไม่ได้ฟังมานานแล้วไม่คนไม่ได้เอามาร้องนานแล้วก็เป็นเพราะว่าเพลงนี้มันยาก
อืม
คนเลยจะไม่ค่อยเอามาร้องแต่คนนักร้องในรุ่นใหม่ๆเนี่ยคนก็เอามาร้องกันเยอะแต่ว่าในความคิดของตั๊กนะคะเวอร์ชันที่เพราะที่สุดไม่มีใครเกินพี่พึ่งพุ่มพวงแล้วนั่นนะคือเวอร์ชันที่ดีที่สุดเพราะที่สุดแล้วค่ะ
อืม ครับ
อ่า
ครับ
ทีนี้เนี่ยน้องน้องแอ้ขาจากที่ประสบการณ์เราน้อยอายุยังน้อยตรงนี้มันคือประสบการณ์เลยแหละพี่ดูแล้วรู้เลยอย่างเพลงนี้คนจะรอฟังท่อนนี้เลยค่ะไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หลัง ไอ้คำว่าหลังนี่มันต้องสุดเลยหลังมันต้องสุดเลยอ่ะ
อืม
พี่รอฟังเลยว่าไอ้ท่อนฮุกของเพลงนี้หนูจะร้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ยังไม่สุดไม่ไม่สุดค่ะไม่สุด
แล้วน้องก็มาสุดไหมสุดไหม ไม่สุดเหรอ
กะแอะ
คาดิ
ค่ะ
อืม
เพลงค่ะอ๋ออ๋ออารมณ์มันคาอยู่ใช่ค่ะโอ้ยเหนื่อยต้องมาแก้อีกนะ
เพลง อ่า
ค่ะอารมณ์มันมันมันเลยแบบยังไม่สุดหนูต้องไปฟังให้มันละเอียดกว่านี้นะลูกเสียดายเวลามันจำกัดไม่งั้นจะแนะนำเดี๋ยวหลังไมค์ลูก
อ๋อ เออ โอเค
อ่ะสั้นๆเลยนะฮะวันนี้กองเชียร์ก็ไม่ยอมแพ้กันด้วย
ครับ
ฝั่งนี้มีกุมารกับเจ้าแม่ลาเวนเดอร์มานะฮะ พอส่วนฝั่งนี้ไม่ยอมแพ้ฮะ เอานี่มาเลยนะฮะแมสคอตนะฮะเป็นบรรพตกับบรรทัดมาสู้นะฮะอยู่ด้านหลังนะครับ เสียงของน้องบอกเลยว่าพลังเสียงไม่ต่างจากตรงนั้นนะฮะของน้องนี่เสียงจากน้ำตกไซโยกพุ่งไปสู่ท่ามะกาเลยพี่จะบอกให้ ขอฝากเอาไว้ทั้งสองจังหวัดว่าทำแล้วเสียใจดีกว่าเสียใจที่ไม่ได้ทำลือจอลือกังเข้าลือจังเข้าลือบ่อจอ
แหม ครับพี่ชมพู
ผมตัดสินใจยากมากเลยอ่ะ
ฮะ
หมายความว่าจะคอมเมนต์น้องยังไงดี
เอาทำไมอ่ะ
นะฮะ คือชอบน้องแอ้มากเลยทั้งเสียงนะครับใสหวานเพราะก้องกังวาน
ครับ อืม
แล้วร้องมีเพี้ยนน้อยมากด้วยแต่จุดหนึ่งที่พี่ตั๊กบอกก็คือใช่เรื่องของ
อืม อืม
อารมณ์ที่มันจะไปมันยังไม่ถึงมันยังไม่ถึง
จะให้สุด ไอเสียงสูงอะนะ
ครับก็เป็นเรื่องของประสบการณ์ส่วนหนึ่ง
ครับ
เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้มีความตั้งใจระมัดระวังที่จะร้องมันก็เลยออกมาเหมือนกับว่า
ถ่ายทอดสดน้องเขาบอกว่า
มันมันประดิษฐ์ไปนิดนึงอ่ะมันตั้งใจไปนิดนึงนอกนั้นเนี่ย
perfect
สมบูรณ์มากเลยนะครับก็อยากบอกน้องแค่นี้ว่า
perfect เลยนะ
บางครั้งการที่เราจะนำเสนออารมณ์ของเพลงออกมาให้ได้เนี่ยตัวเราต้องผ่อนผ่อนคลายซะก่อน
อื
ถ้าเราไปเกรงหรือระวังอะไรอยู่เนี่ยมันจะเสียสมาธิไปกับ
ม
การตีความของเพลงแล้วถ่ายทอดออกมา แต่อย่างอื่นชอบมากๆเลยครับเสียงน้องแอร์เพราะมากครับ
perfect นะ โอเคครับ
อืม
ก็ก็อย่างว่าถ่ายทอดสดถ่ายทอดสดมันมีอะไรที่แบบว่านะเกร็งแล้วก็ตื่นเต้นนะฮะ
คือคือ ใช่มันตื่นเต้น ตื่นเต้น แล้วดันบอกอย่าเอามือออกผมเห็นน้องเขางัดมือกันเลยจะ นี่นี่อยู่เงี้ย
โอเคนะย้ำอีกครั้งนึงนะครับถ้าเชียร์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับพิมพ์สองแล้วส่งมาสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกหก
มีโอกาสเวลาอีกไม่นานนะครับเพราะว่าในช่วงหน้านะครับเราจะมีโชว์พิเศษคุณไชยา
นะฮะ ครับ
มิตรชัยร้องกับน้องกาแฟ
อ่า
หลังจากนั้นก็จะเป็นการปิดโหวตนะครับพิมพ์หนึ่งสงขลาพิมพ์สองกาญจกาญจนบุรี
ปิดโหวต ครับ
สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกหกครับ
สักครู่กลับมานะครับ
ครับ
สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน เซเว่นอีเลฟเว่น กุญแจมาสเตอร์คีย์โซเล็กซ์ ผงซอสหอยนางรมตราทิพรส น้ำหอมปรับอากาศเดลิเฟลช กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียนรอบชิงชนะเลิศ